ไม่เสียเวลา <coughs> ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้า ปัจจัยของวัดกระทงลอยเทียนพรรษาพระน้ำฝน เรามีมาจากสถานี 14,400 บาท แล้วก็เพิ่มค่าอาหารไป 6,000 บาท ได้เพิ่มเติมที่วัดเทียนพรรษาพระน้ำฝนอีก 3,810 บาท จึงเป็น 24,210 บาทครับ สาธุ บริวารผ้าป่าได้ 3,050 บาท บุรณะศาลามีมาจากสถานี 1,600 บาท ได้เพิ่มเติมอีก 6,640 บาท จึงเป็น 17,240 บาทครับ สาธุชำระหนี้สงฆ์ ได้มาอีก 4,789 บาท สาธุเทียนพรรษาพระน้ำฝนได้เพิ่มเติมที่วัดอีก 4,210 บาท แล้วก็รวมค่าพาหนะของท่านเจ้าวาดวัดเฉลิมมิตร ค่าพาหนะได้ปัจจัยถวายท่านไว้ 6,395 บาทครับ รวมเป็นปัจจัยของวัดกระทงลอย 59,894 บาทครับ สาธุ 59894 สรุป 21 งานบุญภาคอีสานเทียนพรรษาพระน้ำฝนพระสบง เราได้ปัจจัยถวายวัดไว้ 913,986 บาทครับ สาธุ 913,986 สาธุ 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 สาธุที่หนึ่ง พระท่านรับแล้ว สาธุที่สองดีแล้ว สาธุที่สามถูกต้องแล้วครบทั้งสามทั้งกายวาจาใจเรียบร้อยบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิกขออนุญาตท่าน